ข่อยเลี้ยวเข้ามาข่อยปวดเยี่ยวแฮง ข่อยไปส่งลูกมา รู้สึกว่าเขาล็อกดาวน์ เขาปิดวันเสาร์อาทิตย์เหรอ ปวดเยี่ยวแฮง กูสิไปเยี่ยวไสกว่าสิฮอดปั๊มอีกในเมืองแหม รู้สึกว่าเขาปิดเหรอเสาร์อาทิตย์ โอ้ยตายแล้ว เยี่ยวไสบาดนี้ โอ้ยเนาะ โคโรนาเอ้ย เฮ็ดให้วุ่นวายกันเนาะ เออ ร้างเลย ปกติรถจะเต็มเลยนะ รถจะเต็มหม่องนี่นะ แต่ล็อกดาวน์มานี่ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ ล็อกดาวน์หมายถึงคนเข้าออกเดินทางออกนอกพื้นที่ยังได้ปกติอยู่ แค่ร้านอาหารปิดเฉยๆ คือเทคเอาเวย์อย่างเดียว บื้อ ใครบอกเทคเอาเวย์มันเด้ แปลว่าจั่งใดล่ะ แปลบ่ถึกดอก เว้านำก้นเขา อุ้ย ร้างเลยน่ะ ข้อยก็ปวดเยี่ยวมาก เอาสิไปเยี่ยวไสละบาดนี้ แต่อีกไกลเด้เนี่ย อีกไกลเติบนะ ตายตาย ปวดเยี่ยวแฮง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมันเงียบไปหมดเลยอ่ะ ไม่เห็นโลโก้เขาหรอก เดี๋ยวเขาด่า ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ไง ล็อกดาวน์คือ คนในพื้นที่ยังออกได้อยู่ ไม่ใช่ว่าห้ามออกนะ แค่ว่าร้านอาหารเขาปิดซื่อๆ บางร้านก็คิดว่าร้านอาหารปิดเบิด บาร์เธคปิดหมดจ้ะ ฮู้แต่ว่าตอนนี้ข่อยปวดเยี่ยว ข่อยสิไปลี้เยี่ยวไสบุ เฮ้ย ข่อยสิไปลี้เยี่ยวไสบุ ไม่ไหวละ ไม่มีรถเลย ปั๊มน้ำมัน ไม่มีรถเลย คือเงียบสงัดนะ เออ ก็รถสินค้าก็มาข้างหลัง เขาก็คงมาพักเยี่ยว พักเข้าห้องน้ำละมั้ง แต่บังเอิญมันบ่เปิดนะ แม่นแล้วผู้ชายไปนั่งเยี่ยวไสก็ได้แหม ตายตาย ไกลเอา ไกลเอา เขาเหลียวเห็นมันเปิดเนาะ ลำบากนะ บอกถึงว่าลำบากตัวเนาะ มันไปทางไกลเขาสิแวะเข้าปงเข้าปั๊ม ซื้ออีหยังกินก็ปิด มันก็มีหม่องเปิดอยู่ แต่ว่าแผนกอาหารนี่ปิดไปเลย แผนกอาหารละ ร้านอาหารจั่งซี้นะ หมายถึงว่าที่เฮ็ดอาหารแล้วเป็นนั่น คือสั่งแล้วออกไปข้างนอกได้ เขาไม่ให้นั่ง แล้วพวก market หลายๆนี่ก็เปิดอยู่แต่ก็ใส่หน้ากาก แต่ก็ไม่ได้แบบว่ากฎเหล็กนะว่า ไม่ให้เข้าห้างก็บ่มีนะที่รู้นะไม่มีกฎว่า บ้านเฮาก็สิถ้าใครไม่ใส่หน้ากากก็ไม่ให้เข้าห้างใช่ไหม เออ อยู่นี่บอกก็บ่เห็นที่ถามมานี่บ่ได้เห็นว่าไผว่า ไม่ใส่หน้ากากแล้วไม่ให้เข้าห้างนะก็เห็นใส่หน้ากากเยอะเยอะอยู่นะห้างแถวบ้านนะตลาดแถวบ้านเนาะ99%อยู่ 99%แต่ข่อยบ่บอกจุดเก่าๆดอกเพราะว่าข่อยว่าข่อยก็บ่แน่ใจ มันก็มีอยู่ที่คนยังไม่ save ตัวเองมันก็มีอยู่ ข่อยก็จ่มจอดรถพักปุ่นเหี่ยแห้งแต่ก็เลยจ่ม